ถึงแล้วก็ดั้มลงไปเลยค่ะ นี่ช่างเอียว อ๋อ อ่ะ หินนะคะ สระบุรี เอากี่ก้อนน่ะ อ้าวเท่าแก่ก็ไม่อยู่ ว่างั้น นี่ทรายนะคะ หิน นี่ก็หินสระบุรีค่ะ เราก็ ลงไม้เสร็จนะคะ ลงไม้เสร็จก็ไปขึ้นหินนะคะ ไปขึ้นหินก็นี่ค่ะ เออ ปลายทาง จารพัฒน์โอ้ย อ๋อ ไป นี่ก็น้องเขาก็ โกย โกยหินขึ้นนะคะ โกยหินขึ้น เอา ไป โน่นเละ ไปช่างเหี่ยวก็ไปโถด ตัดตัวลูกนะคะ ตัดตัวลูก เอาแม่มาเทก็ นี่ค่ะ หินนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุนะคะ หรือจะเป็นลงตามบ้านนะคะ ก่อสร้างบ้านนะคะ อยากจะสั่งเป็นพ่วงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งกับเราก็ได้นะคะ ก็ประมาณนั้นเลย ก็เวลาเราก่อสร้างเนาะมันใช้เยอะนะคะ ใช้ทรายพ่วงหนึ่งหินพ่วงหนึ่งอย่างเงี้ยก็ลองโทรมาสอบถามราคากันดูค่ะ เผื่อเราไปได้นะคะ เราก็ไปนะคะ ตามนั้น จ้ะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวรอเขา อ้าว เรียบร้อยค่ะ ช่างเอี๋ยวก็เท ตัวแม่ ตัวลูก เสร็จแล้วนะคะ หิน ส่งหินนะคะหนึ่งพ่วงเราก็จะไป กันต่อนะคะ กับไม้สับ พอดีเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปขึ้นของกันต่อว้าวโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ นี่ค่ะ ส่งหินนะคะหนึ่งพ่วงอยู่ จารพัฒนะคะ สีขอ เอาเอา นี่ ค่ะเรียบร้อยหนึ่งพ่วงก็โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนแล้วก็เรียกใช้บริการนะคะ ก็เรียกใช้บริการกันได้นะคะ เจ้าน้ำเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินเป็นทราย หรือยังไงก็โทรมาสอบถามค่ะ เอฟ ซี เอาเจอกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ หิน สระบุรีลงเรียบร้อย แล้ว อ้าวอ้าว นู่น ส่งหินเสร็จก็ขโมยน้ำนะคะ ล้างด้วยเลยอ้าว นี่แหละประมาณนี้เอาโอเคค่ะ เอฟ ซี เจอกันค่ะคลิปหน้าค่ะนะคะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาค่ะ จะให้ไปขนอะไรรับจ้างอะไรก็สอบลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อนได้นะคะ นี่ก็ว่ากันก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย